นี่คือเบื้องหลังนะครับในการทำบ้านในดินนะครับ บอกเลยว่า อื้อหือ มหัศจรรย์มากๆนะครับ คือต้องมีความอดทนสูงนะครับ เห็นปะ เวลาเขาถ่ายทำนะครับ เห็นแค่สองคนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ทีมงานเขามีเยอะมากนะครับ ในการออกแบบ แล้วก็การเจาะดินนะครับ ลึกลงไปนะครับ เพื่อออกแบบบ้านนะครับ ที่เขาถ่ายทำลงในช่อง YouTube นะครับ ซึ่งผมต้องชมนะครับ เจ้าของช่องนะครับ ที่มีความสามารถแล้วก็ นี่มากๆนะครับ อดทนสูงมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจาะไปนะครับ บางทีนี่อาจจะเจอหินหรือว่าเจอสิ่งที่มันนี่นะครับ คือเสียเวลาไปเลยนะครับ คือมีความอดทนแล้วก็ทำออกมาดีมากๆนะครับ ผมชื่นชมนะครับ เห็นปะ บางทีนะครับ เราเห็นแค่คลิป สิบ นาที ยี่สิบ นาที เราไม่รู้เบื้องหลังนะครับ ในการถ่ายทำของเขาว่ามันเหนื่อยขนาดไหน มันใช้เวลานานขนาดไหน แล้วก็ใช้เอ่อ ทรัพยากรในการถ่ายทำนี่มันเยอะมากขนาดไหนนะครับ คือผมชื่นชมมากๆนะครับ ในการทำ แล้วก็ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือนี่คือ สุดยอดมากๆนะครับ ผมชื่นชมเลยนะครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าการถ่ายทำของเขานะครับ แค่ สิบยี่สิบ นาทีนะครับ แต่เบื้องหลังจริงๆแล้วนะครับ คือมันนานมากๆนะครับ แล้วก็ใช้คนเยอะมากนะครับ ในการช่วยออกแบบ โอ้โห ชื่นชมจริงๆนะครับ